สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในหน่วยรู้จักผลไม้ค่ะ ในหน่วยนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักเกี่ยวกับผลไม้ นะคะ กิจกรรมแรกเป็นหน่วยผลไม้ของเราค่ะ กิจกรรมที่สองเดี๋ยวเราจะมารู้จักคำคล้องจอง เกี่ยวกับผลไม้ชนิดนี้กันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองท่องคำคล้องจองแล้วเราจะมาทายกันดูค่ะ ว่าผลไม้ชนิดนี้คือผลไม้อะไร กิจกรรมต่อไปเป็นสีของผลไม้ค่ะ ผลไม้ ตัวอย่างที่คุณครูแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักกันนั้นแทนด้วยสีอะไร และผลไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ ในกิจกรรมต่อไป วิธีรับประทานผลไม้ คุณครูจะมาแนะนำวิธีการรับประทานผลไม้ให้เด็กๆได้รู้จักว่า เราจะรับประทานอาหารผลไม้ชนิดนี้แบบไหน แล้วก็จะมารู้จัก ผลไม้ชนิดนี้มีประโยชน์และให้ประโยชน์ของเราอย่างไรค่ะ และในกิจกรรมสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมา รู้จักวิธีการปลูกและดูแลผลไม้กันดูค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามในกิจกรรมแรกกันดูนะคะ ค่ะ กิจกรรมผลไม้ของเรา วันนี้ครูต่ายมีผลไม้สี่ชนิดที่จะมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ อ่า ผลไม้ชนิดแรกคือ ส้มโอค่ะ ลักษณะของส้มโอจะเป็นผลใหญ่สีเขียว ข้างในอาจจะเป็นเนื้อสีแดงหรือว่าสีขาวก็ได้นะคะ อ่า ส่วนชนิดที่สองคือแอปเปิลค่ะ แอปเปิล แอปเปิลเปลือกข้างนอกจะมีลักษณะเป็นสีแดง ส่วนเนื้อด้านในจะมีเนื้อเป็นสีขาวค่ะ จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ บางชนิดก็จะมีรสชาติหวานเลยค่ะ ส่วนชนิดที่สามคือสับปะรดค่ะ ลักษณะของสับปะรด จะมีตา มีตารอบรอบผลใช่ไหมคะ อ่า เนื้อด้านในจะเป็นสีเหลือง มีรสชาติทั้งหวานและเปรี้ยวค่ะ อ่า จุกของสับปะรดจะ มีลักษณะเป็นใบแหลมๆ จะมีหนามด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆจับแล้วระวังกันด้วย ส่วน ชนิดสุดท้ายคือมะม่วงค่ะ เปลือกของมะม่วงจะมีสีเขียวเมื่อสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองค่ะ รสชาติของมะม่วงจะมีทั้งหวานและเปรี้ยวหรือหวานอมเปรี้ยวค่ะ อ่า ใครเคยชิมกันบ้างคะ อ่า ผลไม้ตัวอย่างที่ครูต่ายแนะนำคือมะม่วงใช่ไหมคะ มะม่วงจะมีเปลือกสีอะไรคะ สีเขียว อ่า เดี๋ยวเรามาลองรู้จักในกิจกรรมต่อไปนะคะ ว่าผลไม้ชนิดต่อไปที่เราท่องคำคล้องจองนี้จะเป็นผลไม้ชนิดไหนค่ะ คำคล้องจอง ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว เนื้อหวานจริงเชียว ให้วิตามิน ปลีต้มให้นม น่าชมชวนกิน ต้นเกิดจากดิน ผลเป็นเครือหวี อ่า เด็กๆพอจะทราบไหมคะ ลักษณะของคำคล้องจอง บ่งบอกถึงผลไม้ชนิดไหนคะ อ่า ผลไม้ชนิดนี้ก็คือกล้วยนั่นเองค่ะ ผู้ปกครองสามารถพาเด็กๆฝึกท่องตามคล้องจองตามคุณครูได้เลยนะคะ กิจกรรมสีของผลไม้ อ่า กิจกรรมนี้ครูต่ายยกตัวอย่างผลไม้มาให้เด็กๆได้รู้จักกันสองชนิดนะคะ อ่า ภาพที่หนึ่งคือภาพกล้วยค่ะ อ่า เด็กๆพอจะรู้จักกันไหมคะ กล้วยมีสีอะไร อ่า ขณะที่กล้วยยังไม่สุกจะมีลักษณะเปลือกเป็นสีเขียวนะคะ แต่ภาพตัวอย่างที่ครูต่ายยกมาให้เด็กๆคือ ภาพกล้วยที่สุกแล้ว อ่า จะแทนสัญลักษณ์เป็นสีเหลืองค่ะ ส่วนภาพผลไม้ชนิดที่สองคือสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่จะมีผลเป็นสีแดงค่ะ อ่า เด็กๆลองดูภาพนะคะ ต่อไป หลังจากที่เด็กๆได้สังเกตภาพกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมใบงานให้เด็กๆได้ทำกันดูนะคะ เด็กๆลองฝึกระบายสีตามรูปภาพที่คุณครูให้ตามใบงานหน้า ยี่สิบเจ็ด เลยค่ะ ค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่คุณครูจะแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักวิธีการรับประทานผลไม้นะคะ อ่า ภาพตัวอย่างที่ครูต่าย มาแนะนำให้เด็กๆคือ การทานผลไม้ที่มีลักษณะของเปลือกอ่อนหรือว่าทานผลไม้ได้ทั้งเปลือกนะคะ อ่า ตัวอย่างนี้คือชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะ จะทานได้ทั้งเปลือกเลย แต่ก่อนการรับประทานคุณพ่อคุณแม่จะต้องล้างทำความสะอาดให้เด็กๆก่อน เพราะว่าผลไม้บางชนิดอาจจะมียาฆ่าแมลงหรือว่า เศษฝุ่นหรือว่าเศษแบคทีเรียเกาะติดนะคะ เด็กๆจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดให้ก่อน เราถึงจะมารับประทานได้ทั้งเปลือกค่ะ ที่เรารู้จักวิธีการรับประทานผลไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักผล ที่เกิดจากการรับประทานผลไม้ว่ามีประโยชน์อย่างไรค่ะอ้าว การรับประทานอาหารเด็กๆควรได้รับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ใช่ไหมคะอ้าวห้าหมู่มีอะไรบ้าง ประเภทโปรตีน แป้ง คาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะอ่าส่วน วิตามินจะมีทั้งผลไม้และก็ผักค่ะ และอีกอย่างไขมัน ไขมันจะได้ประเภทเนย แล้วก็น้ำมันพืชจากชนิด เป็นพืชผักหรือ ค่ะ และไขมันอาจจะได้จากเมล็ดพืชและเนื้อสัตว์นะคะอ้าวต่อไปหลังจากที่เราได้รู้จักว่าผลไม้มีประโยชน์อย่างไรแล้ว เดี๋ยวเรามารู้จักวิธีการปลูกและดูแลผลไม้กันดูค่ะ อ่าหลังจากที่เราปลูกต้นไม้ที่ออกผลให้เราแล้วใช่ไหมคะ หลังจากเราปลูก ขึ้นเป็นต้นกล้าแล้วเราจะต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินใช่ไหมคะ หลังจากที่เราดูแลกันเรียบร้อยแล้ว ต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตอ้าวภาพตัวอย่างที่ครูต่ายให้เด็กๆมานี้คือต้นมะม่วงค่ะ หลังจากที่มะม่วงสุกแล้วจะมีผลเป็นสีเหลืองนะคะอ้าวเด็กๆลองให้ผู้ปกครองพาไปหาทานดูนะคะ ผลไม้ชนิดนี้อร่อยมากๆเลย อ่า จะทานได้ทั้งสุกและทั้งดิบเลย